ไปได้เลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้เรามาถึงแล้วเปิดประตู
มาเอาอะไรผู้นำ
ไอ้ฉันต้องการของอะไรก็ได้ เอามาพัฒนาเมืองต่อนะแล้วก็ถ้าให้ดีฉันขอเป็นอะไรวะพวกเรา เมื่อกี้ที่เราบอกที่โซเวียตว่า
ไขควงดำกับที่ซ่อมปืน
ไขควงดำกับที่ซ่อมปืนอ่ะเอามาแบ่งให้เราหน่อยแล้วเราจะให้รางวัลอ่ะนะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมไม่เข้าไปรับของเราเนี่ยฮะ
เปิดประตูกับไหม
ว่าพอดีฉันติดประชุมอยู่นะนะก็เลยไม่สะดวกเข้าไปนะ ตัวของที่ผู้นำเจ้ามันมีค่ามากเกินไปไหม มันมีค่ามากเลยนะผู้นำแล้วของรางวัลที่จะได้เป็นอะไรอ่ะ
เป็นเงินไม่ต้องห่วงมันฉันให้เงินฉันให้เงินตอบแทนร้อยสองร้อยน่ะ
เฮ้ยเดลต้าวันไขควงเราเหลือไหมนี่ ฮะนายบอกว่าไขควงเราหมดแล้วเหรอ โอ้ยเสียใจด้วยผู้นำฉันเพิ่งใช้หมดไปนะ
นายพลนิก นายแอบซ่อนอะไรไว้ในนั้นหรือเปล่าฉันถามจริงๆ
นายพลคุณไปเข้าร่วมกับ
ท่านส่งสัญญาณเรียกมันมาน่ะ ทำไมท่านทำแบบนี้ล่ะ
ผมไม่ได้เข้าร่วมกับนายพลเอ็ดการ์แต่ผมเป็นอเมริกันไม่เคยเปลี่ยน
ท้ายแล้วกันนิก
มุตตาฟาแล้วเมียแกอยู่ไหน
คุณแน่ใจใช่ไหมว่าคุณจะ
ผมยังไม่เห็นเลยครับ
ว่าคุณจะไม่พึ่งพาอาศัย ท่านผู้นำของเรา ในการใช้ชีวิตอีกต่อไป กรุณายืนยัน
ถูกต้องแล้วเพราะผมก้าวเข้าสู่เป็นพื้นที่ของเขตอเมริกันแล้ว
งั้นก็ขอให้คุณโชคดีนิก
จุดยิงหอคอยเขาไม่ได้ อ่าตอนนี้คันเขียวถึงไหนแล้วครับ รายงานหน่อย
ลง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 
คันสองคันสองคันสองคันเขียวอยู่ไหนแล้ว ฮัลโหล
หอคอยมีคนขึ้นแล้วไฟเขียวอยู่หน้าประตูแล้วไฟเขียวอยู่หน้าประตูแล้วผม
โอเคโอเครับทราบ
ส่องให้เร็วส่องหอคอยให้เร็ว
อ่ามีมี โอเคเครื่องบินเราเครื่องบินเรา
มีโปรวางแล้ว
อ่าเขามีเครื่องบินสองลำนะครับตอนนี้
คุณจิตติสั่งเลยครับเรา
อ่าอ่า เราจะอยู่
ในหา
ครบตอนนี้ นี่มีคนยิงมีคนยิงอยู่แถวนี้ปุ๊บ เช็คด้วยเช็คเช็ค
เช็คเช็คทุกปุ๊บเช็คเช็คปุ๊บข้างหน้า
ด้านขวาเราอยู่ด้านขวาอย่างเดียว
น็อกเอาเลยถ้าน็อกเอาเลย
ขวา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 อย่างเดียว
ด้านขวาไว้
ลูกที่สามลูกที่สามหลบ
น่าจะยากเหมือนกันน่าจะเหลือ
หลบหลังหลังรถกำบังรถกำบังรถหลัง
ประตูแตกประตูแตกประตูแตก
อ่าบน
เร็ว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 
สตาร์ทรถเดี๋ยวนี้ดิท่านเจมส์สตาร์ทรถถอยออกมาเลย เราตายห่าแล้ว
บนหอคอยบนบนหอคอยบน
ไปไป
ยิงไม่ได้ครับศพยิงไม่ได้
ท่านท่านโรมันตายตรงไหน
ข้างหลัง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 สถานีตำรวจครับมีมีสองตัวนะอยู่กับผม เจ็บ เจ็บ
ไหน
เจ็บ
กระตุกมากเลยทำไมเข้าเมืองกระตุกทุกรอบวะ
ผมแบบ
ค้างผม
เฮ้ยผมโดน
ไม่ถ้าคนขับมันไม่มันไม่เห็น
ฉันกำลังเบลอร์ฉันกำลังเบลอร์ฉันไม่ได้เตรียมใจกับสิ่งนี้ ฉันทำอะไรผิดเหรอวะฉันทำอะไรผิดไป ฉันไม่เข้าใจว่าที่ผ่านมามัน มันไม่เพียงพอกับใจของคนหรืออย่างไง
หรือฝ่ายนู้นเขาเสนอเขาเสนอมาว่าเขาจะพากลับหรือเปล่า เพราะว่าฝ่ายนู้นเขาเป็นอเมริกาแท้ถูกไหมฝ่ายเอ็ดการ์
เขาพูดไปแล้วใช่ใช่เมื่อกี้ในในในกำแพงนะเขาพูดเลยคิงเขาบอกว่า เอ็ดการ์เป็นทางเดียวของเขาเขาสัญญากับฉันว่าจะพาฉันกลับบ้านเรือจะมารับในอีกไม่กี่เดือนนี้
ไปเลยไปเลย
ตอนนี้หน้าระวังนะ
ล็อกประตูอยู่ล็อกประตูอยู่
บนหอตัวนึง
บนหอตัวหนึ่งหอสูง
กดให้หน่อย
ผมยิงกดอยู่ผมยิงกดอยู่ผมยิงกดอยู่บนหอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเต็มหน้าเต็มร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้น พักก่อนพักก่อน
บนหอเจ็บนะบนหอเจ็บอยู่นะ
มันอยู่ช่องหน้าต่างหรือช่องบนสุดท่าน
ช่องบนสุดบน
อ่าช่องบนสุดครับบนสุดบนสุด
ไม่ใช่ช่องไฟอ่ะ
ขวารอเต็มหน้าเต็มร้อยนะเต็มเมื่อไหร่บอก
เขานอนอยู่นะเขานอนอยู่
เจ็ดสิบเจ็ดสิบตอนนี้
ไม่ตายไม่ตายไม่โดน
เจาะเจาะยางรถได้ไหม
โอ้ย
ใครตายวะ
ผมโดนผมโดน
ตายหรือว่า sniper
เขาอยู่ไม่นิ่งเลย
ระวัง sniper บนหอ หน้าต่าง
โอเค เอาละทหาร
ครับท่านผู้นำ
เราจะฉันให้เลือกจะเอายังไงกันต่ออยากจะบุกเข้าไปจัดการมันเลยไหมแต่ว่าฉันไม่แน่ใจว่าจะบุกไปได้ไหม
ปืนเราพร้อมไหม
หรือว่าเราหรือว่าเราจะหยุดแค่นี้พวกเรา
บุกไหม
ก็ถ้าทุกคนบุกผมไปด้วย
เราจะลองเจมเลยถ้าท่านสั่งให้บุกผมก็บุก
แล้วทางเลสล่ะ
ไอหัวหน้าหัวหน้า Red Red Ocean ลูกน้องนายอยู่ไหน
ทุกคน Red Ocean รวมขึ้นมาข้างหน้าเราจะบุกเป็นรอบสุดท้าย
ว่า พวกประชาชนตอนนี้มีสี่คนถ้าเขาล้มไปหรือสลบไปคนหนึ่งการก่อสร้างเราจะช้าลงไปทันที ฉันคาดหวังว่า วันนี้ฉันจะต้องเผด็จศึกพวกมันให้ได้ฉันอยากใช้เวลาไม่เกินหกเดือนในการไปในรอบนี้ ได้เตรียมกระสุนนอกเหนือจากนี้แล้วฉันมีกระสุน เพิ่มเติมถ้านายยิงกระสุนหมดให้นายกลับมาหา
เพื่อนทยอยเอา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 ไฟไปข้างหน้าข้างหน้า
ประชาชน เอาถุงเอาถุงไปแนวหน้าถือเข้าไป
ผมปาระเบิดสโมกไปด้านหน้าแล้วพวกมันไม่เห็นเรา
อยู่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 แนวหลัง
ยิงมาอยู่มันยิงมาอยู่ระวัง
ใช่แล้วยิงถล่มเข้ามาก็ได้ยิงไปเลยครับ
หาย
เอาล่ะ ไปได้เลย
ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ย ท้องฟ้าเปลี่ยนเฮ้ยไอพวกเดวิดมา เดวิดมาเดวิดมา เฮ้ยเดวิดมาระวังตัวระวังตัว ระวังตัวระวังเดวิดระวังพวกเดวิด ระวังระวังปล่อยให้มันเข้าไปในกำแพงปล่อยให้มันเข้าไปในกำแพง
ลบไปก่อนลบไปก่อน
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไฟ
อืม
เขาอาจจะอยู่รอดก็ได้ท่านหมอ
เพราะว่าเป็นอย่างนั้นนะนะ
ใช่ระวังให้เป็นแบบนั้น
เอาล่ะพวกเรายังไงวันนี้ เราก็เหนื่อยกันมากแล้ว ฉันจะสรุปให้ว่าภารกิจของเราสำเร็จในการปิดล้อม เราทำลายบ้านของมันซะ เรียบร้อยไปหมด
ดีมากเลยท่าน
ขอบคุณทุกคนขอบคุณ
ขอบคุณทุกท่านครับที่ให้ความ
ทุกกำลังที่เรา ท่าน
ใช่ครับ
ทำให้เราทำทุกอย่างสำเร็จวันนี้ได้ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ใช่แล้วเอาละรอบต่อไป ผมในตอนนี้ผมจะให้รางวัลของทุกคนนะ
โอเคฮะตอนนี้กำลังจะรับรางวัลแหละ
มีใครจะแจ้งอะไรไหมล่ะ